พฤติกรรมเสี่ยง ในโลกปัจจุบันมีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างที่ทำให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยง ซึ่งเป็นการกระทำที่มีแนวโน้มจะก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกาย จิตใจ สังคม และอาจส่งผลต่อสุขภาพ พฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ เป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ อันเกิดจากการขาดความรู้ ความเข้าใจในเรื่องเพศ และอาจนำไปสู่การติดเชื้อ HIV และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร พฤติกรรมเสี่ยงแบ่งเป็น 3 ด้าน คือด้านความรู้ เจตคติ และการกระทำ 1. ทางความรู้ เมื่อเยาวชนเกิดความอยากรู้อยากเห็น และสงสัยในเรื่องเพศ แต่ละคนก็มีวิธีหาคำตอบที่แตกต่างกันออกไป บางคนได้รับความรู้เรื่องเพศจากการพูดคุยกับคนในครอบครัว จากการเรียนหนังสือที่โรงเรียน หรือจากการค้นหาข้อมูลเองทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งข้อมูลที่ได้รับมีทั้งข้อมูลที่ถูกและผิดปนกันไป ดังนั้นเยาวชนควรมีความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องเพศ การป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร และความรู้เรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ 2. ทางด้านเจตคติ คือ ความคิด ความเชื่อ โดยเจตคติเรื่องเพศของแต่ละคนจะมาจากความรู้เรื่องเพศที่มี หากได้รับความรู้ที่ไม่ถูกต้อง จะกระตุ้นให้เกิดแนวโน้มการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร 3. ด้านการกระทำ คือการแสดงออก เช่น การไปเที่ยวสถานเริงรมย์ การดื่มสุราจนทำให้เกิดการขาดสติ การดูสื่อยั่วยุทางอารมณ์ การมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย ควรเกิดจากความรัก ความพร้อม และความรับผิดชอบต่อการกระทำของทั้งสองฝ่าย ไม่ทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และการท้องที่ไม่พร้อม โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือกามโรค คือโรคติดต่อจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง โดยการมีเพศสัมพันธ์ เกิดจากเชื้อโรคหลายชนิด ได้แก่ เชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส เชื้อราและโปรโตซัว โรคเอดส์ หรืออาการภูมิคุ้มกันบกพร่องระยะสุดท้าย เกิดจากเชื้อ HIV โดยเราต้องรู้จักการหลีกเลี่ยงสถานการณ์เสี่ยงต่างๆ รู้จักการปฏิเสธ การป้องกัน และหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียน ดังนั้น ความรู้และความเข้าใจในการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงในวัยเรียน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็น เพื่อป้องกันปัญหาพฤติกรรมและผลเสียที่จะเกิดขึ้นตามมา